สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษห้างหุ้นส่วนจำกัด พีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม มื้อนี้พามาเบิงสามสิบสองแรงนะครับผม แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี ท่านใดเข้ามารับชมแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับพี่น้อง คันนี้จดทะเบียนปีหกสี่ครับพี่น้อง สามสองนะครับผมกับสี่ศูนย์จริงๆเป็นรถตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเป็นอย่างจังหวัดตัวเดียวกันเครื่องเกียร์เฟืองถ่ายระบบตัวเดียวกันหมดนะครับผม ต่างกันแค่แรงม้านะครับแต่ว่าเครื่องตัวเดียวกันล่ะพี่น้อง ชุดปั๊มกับชุดเดียวกัน ครับอยู่ที่การปรับตั้งปรับจูนนะครับผม ครับซีซีเท่ากัน ครับ อ่ะโทษหลายๆครับพอดีมีสายเขาอ่ะมาเบิ่งต่อนะครับพี่น้อง ส่วนยางนะครับผมยางกระทะหน้าหลังซ้ำกันนะครับแต่ว่ายางนี่สิน้อยกว่าจักน้อยยางหน้านี่สิเป็นเจ็ด ขีดสิบหกยางหลังสิบเอ็ดจุดสอง อ่าเออสิบเอ็ดจุดสองขีดยี่สิบสี่ นะครับพี่น้องแต่ถ้าเป็นสี่ศูนย์ก็สิเป็นแปดขีดสิบหกแล้วก็สิบสองจุดสี่ ขีดยี่สิบสี่ครับที่แตกต่างกัน รถมันจะแคบกว่านิดนึง นะครับผม ตัวรถมันจะแคบกว่านิดนึงห้อยเชื่อมกระทะ ถ้าเป็นสี่ศูนย์ สามหกสี่เชื่อมอยู่อยู่ขอบในนะครับพี่น้องกระทะเนี่ย แต่ว่าต้นนี้เพิ่นก็สิเชื่อมอยู่กลางนะครับมันก็เลยเฮ็ดให้รถสิแคบเขาจักหน่อย ฝั่งละประมาณห้าเซนนะครับพี่น้องถ้าเป็นอ่าสี่ศูนย์เพิ่นก็สิเชื่อมอยู่ขอบในคือจังซี่ครับ ตัวนี้ก็สิเชื่อมอยู่กลาง นะครับใส่ยางน้อยลงจักหน่อย นะครับ แต่ซีซีเท่ากัน นะครับ คันนี้ก็บ่มีหยังหลายก็รถงามอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้ลูกนอนนะครับก็เลยแม่บ้านก็เลยบ่ได้มาถือกล่องให้ก็เลยได้มาโซโล่เดียวผู้เดียว นะครับว่าสิมาดันดินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ครับ เครื่องเกียร์ก็ดี ถ่ายก็สะอาดสะอ้านดีนะครับ พี ที โอ เนี่ยก็ใส่งานหน่อยนะครับพี่น้อง ฟันเฟืองก็ยังงาม โอ้สลงสลักพวกนี้ก็ ยังแน่นตึบนะครับพี่น้อง ลูกมองลูกมากันแน่น ครับ ก็สวยอยู่ แปดร้อยชั่วโมงครับพี่น้อง ท่อนคัดนี่ก็บ่เคยตัดดอกพี่น้อง เกียร์ก็บ่เคยรื้อบ่เคยเปิดนะครับ เครื่องก็เป็นเครื่องเดิมๆเครื่องบ่ไอน้ำบ่ดัน ไว้สำหรับอ่า เฮ็ดงานเจ้าของนะครับผมหรือบ่ก็ตัดหญ้านำป่านำสวน แต่ว่าเครื่องก็ตัวเดียวกับสี่ศูนย์นี่แหละครับพี่น้อง สลักขั้นหน้าเนี่ย แบตนี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ น้ำบ่มีดันนะครับ เครื่องบ่มีไอครับ หลังจากขึ้นเงาลงเงานะครับ อีโอ อีโอใช้งานปกติครับปกติ ผ่านหลัง ผ่านหลังก็บ่มีกระตุกหรอกครับพี่น้อง หาผานใส่บ่ทันได้ครับพี่น้อง ลูกปืนรอหน้าแน่นนะครับ ลูกหมากแน่นครับ ลูกปืนรอหน้าแน่น ลูกหมากแน่นครับ อืม ครับ หลังเบาะกะ ถลอกเนี่ยตามการใช้งานครับแต่ก็ยังงามอยู่ ครับหลังคงหลังคาเดิมบ่มีแตกนะครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนจักหน่อยว่าสิ ถือล่ะครับคือสิบ่ถนัด ชึบโอ้โทษหลายๆครับพี่น้องมื้อนี้บ่พร้อมปานใด ลูกชายมานอนช่วงค่ำ พอหอมปากหอมคอครับประมาณนี้ครับผมเกียร์เกียร์กระเจียวดีอยู่นะครับ สองสี่เก้าใบเทาฝากไว้นำแน่ครับผมท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่กับเบอร์เก่าเบอร์เดิม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษมาบ่ฮอดจอดบ่ถึงโทรมาเด้อครับพี่น้องครับผม อ่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆบ่เจ็บบ่จน จากใจ พี ซี แทรกเตอร์ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ